ค่ะวันนี้จะมาแบ่งปันน้ำซุปอร่อยค่ะ จะเป็นน้ำซุปหมูกระดูกหมู โครงไก่ หรือน่องไก่ปีกไก่ อะไรก็ได้ค่ะที่ชอบ ทำน้ำซุป ต้มจืดหรือจะเป็นน้ำซุปแกงก็อร่อยค่ะ ของมีไม่ยากไม่ต้องง้อผงชูรสไม่ต้องง้อก้อนปรุงรสเลยนะคะ ปลอดสารค่ะ กินเวลา ทำกับข้าวกินจะได้สุขภาพดีค่ะไม่มี สารอะไรเข้าไปในร่างกาย ก็จะมีขิงนะคะ ขิงต้นหอมผักชี พริกไทย เกลือ แม็กกี้ ของทุกอย่างค่ะ เอาลงผสมลงไปหมดเลย เอาลงไปค่ะ น้ำซุปจะได้อร่อยนะคะ พริกไทยก็ใส่ประมาณ1ช้อนชา ต้มลงไปเลยค่ะ เกลือก็ประมาณ1ช้อนชา แม็กกี้ก็ประมาณ6ชึกหรือ1ทัพพี รับรอง แค่นี้ น้ำซุปอร่อยแน่นอนค่ะมาแบ่งปันความอร่อยอร่อย เอาน้ำซุปไปต้มก่อนนะคะ วันนี้จะทำต้มจืดฟักค่ะ สวัสดีค่ะ